ทางด้านของในพื้นที่เองค่ะ ที่จังหวัดพิจิตรคุณบอกว่าเขามีการตรวจกระเช้า
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะคุณผู้ชมคุณศศิพิมลแล้ววันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสด้วยนับถอยหลังอีกไม่กี่วันนะคะ ก็เขาเรียกว่าพอเทศกาลปีใหม่หลายๆ คนก็อยากที่จะนำกระเช้ากลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ
ใช่แล้ว
ก็ พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิจิตรค่ะ เขาก็มีการสุ่มตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะ ทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจังหวัดพิจิตรค่ะ เขาก็ลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจกระเช้าของขวัญปีใหม่ค่ะกำชับกระเช้าทุกชุดต้องปลอดแอลกอฮอล์ค่ะ นายพยนต์อัศวพิชยนต์นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะ พร้อมนายพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดพิจิตรและออกสุ่มตรวจ ขออภัยค่ะ ออกสุ่มตรวจสอบชุดกระเช้าของขวัญปีใหม่นะคะที่ห้างสรรพสินค้าใจกลางเมืองของจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้แก่ห้างแมคโครสาขาพิจิตรท็อปพลาซ่าสาขาพิจิตรนะคะโลตัสท่าหลวงค่ะห้างชัยพงษ์และสหแสงชัยค่ะ จากการสุ่มตัวอย่างตรวจสอบกระเช้าของขวัญและชุดสังฆทานที่วางจำหน่ายเนี่ยก็ยังพบว่าผู้ประกอบการส่วนมากเนี่ยได้ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ ติดฉลากแจ้งรายละเอียดอย่างชัดเจนครบถ้วนโดยกำชับขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ย
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าทุกรายเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะข้อกฎหมายที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเขาได้กำหนดไว้เลยนะรวมถึงข้อห้ามข้อประกาศตามกำหนดของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดให้ผู้ประกอบการนั้นต้องแสดงฉลากรายการของอาหารสถานที่ผลิตวันเดือนปีที่ผลิตแล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุนะคะรวมถึงฉลากดังกล่าวบนผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องแสดงเป็นภาษาไทยในฉลากแล้วก็มีการแสดงป้ายราคาให้ชัดเจนก่อนนำมาจัดรวมในกระเช้าแล้วก็วางจำหน่ายนะคะเพื่อที่จะเป็นข้อมูลทางเลือกให้กับประชาชนผู้บริโภคก่อนที่จะเลือกซื้อไปมอบเป็นของขวัญในช่วงของเทศกาลปีใหม่นะคะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงจะต้องให้เป็นในลักษณะว่ามาใช้เป็นภาษาไทยเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะใช้เป็นภาษาไทยให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนได้เห็นเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีความรู้ทางด้านของภาษาอังกฤษนะก็จะได้ง่ายแก่ทุกเพศทุกวัยนะคะอ๋อแบบนี้นี่เองนะคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ ถูกต้องค่ะ